แพทย์ท่านหนึ่ง โรงพยาบาลโรงพยาบาลเอ่อเกี่ยวกับทหาร อันนี้น้องเขาเล่าให้ฟังเนาะเขาก็มีวัด แล้วอาจารย์ก็ไม่เห็น เค ที วี drop อาจารย์บอกว่าเคสนี้ไม่น่าจะ drop เส้นเส้นอะไรก็ดี เส้นหมายถึงเส้นที่ดูฟอกเหมือนกันดี แต่อาจารย์ว่าต้องมีสาเหตุแน่ อาจารย์บอกสงสัยจะมี reserve เขาส่งไปดูจริงๆ มีเส้น stenosis เค ที วี drop ลงมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอก ถ้าเราเก็บมอนิเตอร์เก็บข้อมูลทุกวัน แล้วก็อยู่ในง่ายๆ Excel ใส่วันนี้คนไข้อย่างนี้อย่างนี้ แล้ว calculate มา adjust ดูในแต่ละคนว่าสิ่งที่ reuse ครั้งที่เท่านี้ เค ที วี ลดลงกับ โอ ซี เอ็ม ไหม มันเป็นการเพิ่มคุณภาพในการทำงานของเราด้วยนะคะ
เพราะว่าจะถามพี่อยู่ว่าจริงๆแล้วคือมันเกิดประโยชน์เนาะมันแบบเป็นตัวหนึ่งที่
ก็
monitoring ทีนี้ในบทบาทของพยาบาลเวชเนี่ยสมมติว่าเราทำคือมันอาจมันอาจจะเอาฐานข้อมูลมาเทียบกันไม่ได้อะเหมือนที่ข้อมูลที่พี่บอกแต่ว่าเขาสามารถทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ quality improvement ในการที่ monitor ให้เห็นผลลัพธ์ไหมเหมือนเหมือนได้โจทย์หนึ่งแหละหลอดเรื่องของ reserve ที่เกิดขึ้น มีอย่างอื่นอีกไหมคะหรือว่าน้องบางคนต้องใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นได้อีกไหม
อ่ามีพลาสมาโซเดียม
อ่า
อ่าหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งเราไม่ค่อยเจาะอิเล็กโทรไลต์คนไข้ ถูกไหมคะ เออแล้วหัวใจคือโซเดียม เพราะว่ามันมีโซเดียมยังมีมีมากในร่างกาย เวลาเปลี่ยนแปลงอะไรโซเดียมเนี่ยมันจะมีปัญหา เขามีการวัดค่าพลาสมาโซเดียมออกมาด้วย นะ แล้วถ้าหนูอยากดูเป็น pattern ตั้งแต่เริ่มฟอก นะคะ แล้วก็ดูว่าโซเดียมมันเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย ให้ไปหน้าโซเดียม โซเดียมตัวนี้มันจะมีพอตกราฟ อันนี้เดี๋ยวดูไม่หนูเวลาทำพรุ่งนี้ไปดูของจริงนะ พอตกราฟ โซเดียมถ้าเปลี่ยนประมาณ หนึ่งถึงสอง เอ็ม อี คิว ในร่างกายนี่ก็ถือว่ามหาศาล คนไข้อาจจะไปหิวน้ำเมื่อกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ดูพลาสมาโซเดียมเมื่อจบท้ายว่ามันเพิ่มไหม เคยมีพวกงานวิจัยบางวิจัยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาพยายามกดโซเดียม เขาก็ไปปรับน้ำยา dialysate ว่าควรจะลดค่อยๆ titrate ลดประมาณ หนึ่ง เอ็ม อี คิว ต่อการมาฟอกแต่ละครั้งลงไป หรือสักสองอาทิตย์หนึ่งปรับลดลงนะคะ แล้วก็ก็ดูว่าคนไข้จะมีปฏิกิริยาหรือหิวน้ำไหม บี พี จะลดลงไหมเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถดูได้ อันนี้คือเรามอนิเตอร์ในกรณีว่าเราดูพลาสมาโซเดียม ดูเพื่อเพิ่มเพิ่มคุณภาพของคนไข้ว่าพลาสมาโซเดียมเปลี่ยนแปลงไหม นะคะ ถามว่ามันเทียบได้กับการเจาะเลือดไหม ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่าใกล้เคียง ถ้าเราใส่ค่าที่ถูกต้อง เมื่อกี้น้องฝ้ายบอกว่าต้องใส่ค่า สี่ ตัวใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ใส่คือ hematocrit เพราะว่าตัวนี้มันจะเอาไปคำนวณค่าพลาสมาโซเดียมด้วยในสูตรของสูตรของซอฟต์แวร์ของตัวนี้ ถ้าเราใส่ผิดค่าหรือค่ามัน error เยอะอ่ะ การคำนวณพลาสมาโซเดียมออกมาก็จะไม่ตรง แต่ที่พี่เคยดูแล้วค่อนข้างใกล้เคียงนะนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถจะใช้ประเมินคนไข้ หรือปรับน้ำยา dialysate หรือดูมอนิเตอร์ระหว่างฟอกว่าคนไข้ได้รับเกลือเยอะเกินไปในร่างกายหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ที่มีเครื่องมือแล้ว ซื้อไปแล้วใช้งานเนาะควรจะต้องใช้งานให้มันคุ้มค่าแล้วให้เกิดประโยชน์ คือทุกคนจะบอกว่าขี้เกียจตั้ง แล้วถ้าตั้ง หนึ่งจุดแปด ก็จะรู้สึกว่าเครื่องมัน alarm บ่อย พอเราตั้งค่า หนึ่งจุดแปด แล้วมันไม่ถึง มันก็จะบอกให้อยู่ปรับนู่นปรับนี่อะไรเงี้ย มันก็จะ alarm บ่อย ก็จะบอกเทคนิคง่ายๆ เพื่อเราจะได้เก็บข้อมูลนะ แต่มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะ ถ้าจะเป็นต้องหลอกคือหลอกหลอกให้มันต่ำลง ประมาณ หนึ่งจุดสอง แต่จริงๆเราต้องการ หนึ่งจุดแปด แต่เราดูเอาคำถูกไหม สมมติว่าถ้าดูเอาคำ หนึ่งจุดแปด แต่มันได้ หนึ่งจุดหก แสดงว่าหนูจะต้องปรับอะไรแล้ว ในการทำครั้งถัดไป dialyzer ต้องแบบตัวใหญ่ขึ้นไหม reuse เยอะขึ้นหรือเปล่า ต้องเปิดน้ำยา dialysate เพิ่มขึ้นไหม เพื่อลด alarm แต่อย่างน้อยก็จะได้การวัด อันนี้เป็น trick ง่ายๆ เนาะ แต่อย่าปิดมัน เราเจอว่าไม่ใช้ off มาเลย อะไรอย่างเงี้ย เนาะ เราถ้าสมมติว่ามันกวนมาก แต่เราก็ต้องจดไว้ หนึ่งจุดแปด แต่ฉันได้ หนึ่งจุดหก นะ แต่ในเครื่องฉันเซต หนึ่งจุดสอง ต้อง keep in mind ว่าฉันเซต หนึ่งจุดสอง เพราะว่าเครื่องมัน alarm แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูว่ามันได้เท่าไหร่ เราจะปรับอะไรขึ้น สามารถปรับได้ทันที เช่น dialysate flow หรือถ้าเปิด blood flow เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ เค ที โอ อี เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เราสามารถเห็น real time เลยนะคะ เป็นต้น โอเค มีคำถามอีกไหม
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูการทำ empty by bag เนาะโอเคค่ะ
ได้
Heart dialysate ถูกไหมคะ ต้องกดที่ dialysate เมนูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฝ้าย แป๊บหนึ่งพี่เพิ่ม critical ทางหนึ่ง เมื่อกี้ฝ้ายทำ I O I I S O U F กับ Hemo การทำ ไอ เอส โอ คนไข้ไม่ว่าจะเป็น pulmonary edema มาสิ่งที่ต้องระวังอะไรบ้าง หรือจะต้องทำอะไรคนไข้บ้าง การพยาบาลก่อน ต้องทำอะไรบ้าง น้ำ เอ่อ น้ำท่วมปอดมา เออ หนูจะต้องทำอะไรบ้าง นอกจากหนูพยายามเข้าเครื่องแล้วดึง ยู เอฟ ดึงน้ำ สิ่งหนึ่งคือเราจะต้องให้ออกซิเจนถูกไหม ต้อง on monitor ทำไมต้อง on monitor ต้อง monitor พวก อี เค จี ทำไมต้อง on
Cardio
อ่าเรื่อง heart คนไข้ไม่ดี แต่การฟอกเลือดมีผลกระทบอะไรทำไมเราต้อง on monitor รู้ไหม เราสตาร์ททำ ไอ เอส โอ พันหนึ่งสองพัน
ดึง
ดึงน้ำออก อ้าว ดึงน้ำออก บี พี มันก็น่าจะดีนะ
Heart rate เร็วขึ้น
heart rate เร็วขึ้น อ่ะก็แค่ดู heart rate มันจะดูอะไรอีก
ดึงน้ำออกเยอะๆ เร็วๆ เฉพาะน้ำเลย อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงบ้าง
อะไรมันเปลี่ยนแปลงมาก ฮะ ก็ก็ต้องเปลี่ยน อันนั้นก็เราก็ต้องดู แต่ส่วนหนึ่งที่ จากการทำ ไอ เอส โอ เนี่ย ที่มันทำให้เกิดผล อันนั้นน่ะก็เกิดเราถึงต้องมอนิเตอร์ มันเป็นรายละเอียด แต่พี่กำลังบอกว่าจากการทำ ไอ เอส โอ ทำให้เกิดผล อ่า ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมอ่ะตอบไม่ได้จะบอกเดี๋ยวเสียเวลาดูยังไม่ได้เลยบ่ายสามแล้ว อ่า โซเดียมกับโพแทสเซียม มีคุณลักษณะในการ clearance แตกต่างกัน โพแทสเซียมจะ clearance ออกด้วยวิธีการไหน mechanism อะไร มี hyper K มา mechanism อะไรที่ทำให้ K ออกได้ดีขึ้น
Shift K ออก Shift K ออก
Shift K ออก shift K ออกแบบไหน ในการทำฟอกเลือดเนี่ย mechanism diffusion หรือ convection K ออก ใช่ เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามโซเดียมคือ convection อ่ะ เมื่อโซเดียมออก convection แล้วหนูดึงสอง สองพันสมมติ โซเดียมต่ำ อาจจะมีปัญหา แต่ K มันไม่ออก หรือออกน้อยมาก มันจะสูง เพราะฉะนั้นในระหว่างการทำไอ้พวกนี้ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เพราะว่า K ไม่ออกในการดึง ยู เอฟ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอแบบนี้เราอาจจะต้องทำส่วนผสมระหว่างดึงไปด้วยทำ hemo ไปด้วยหรือเปล่า เพราะเราไม่แน่ใจว่า pulmonary edema มาพอดึงน้ำเยอะๆเนี่ย K มันอาจจะกลับมาสูงปรี๊ดขึ้นมาได้ เพราะเราไม่ได้ถึงเจาะแหละตอนนั้นน้ำมัน dilute เยอะอ่ะ มันต่อไม่ได้ แต่พอดึงแห้งปุ๊บมีปัญหา เห็นนะ แล้วก็โซดีเอ่อตัวโซเดียมเนี่ยออกโดย convect แต่ทำไมทำออนไลน์แล้วไม่มีปัญหาละจ๊ะ เราทำ convect เยอะนะ ตั้ง ยี่สิบ ลิตร ทำไมออนไลน์ไม่มีปัญหา
เติม
ถูก เพราะว่ามันเติมน้ำลงไป มันให้balance เนาะ ในขณะเดียวกันมัน convect โซเดียมส่วนเกินก็จริง แต่ขณะเดียวกันมันก็เติมน้ำในที่มีโซเดียมในระดับกลางๆที่เราเซตวันนั้นให้จำไว้นะคะ โซเดียมออกโดย convection ออกได้ดี ถ้าเทียบกับ diffusion ออกได้ดีโดยโซเดียมคือ convect โพแทสเซียมต้องทำให้เป็น dialysis เท่านั้น ถึงจะออกโพแทสเซียม อันนี้ก็เลยบอกว่าถ้าเราดึงน้ำเยอะเกินไปมันจะมีผล hyponat ได้หรือ hyper K ตามมา เราถึงต้อง on monitor ดูเรื่องพวกนี้ arrhythmia นอกจาก arrhythmia จาก heart ไม่ดีแล้ว arrhythmia จากการทำฟอกเลือดก็อาจจะมีผลได้เหมือนกัน เนาะก็ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าอะไรนะคะโซเดียมมันออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคนถ้าถ้าคนไข้มาแล้ว
เข้าใจนะคะ นะคะ
hyper K มา อาจจะต้องช่วยหมอดูแลบหน่อยบางทีหมออาจจะดูเยอะจนพลาดไปหมอสั่ง isolate มาเรากลับไปดูแลบโซนโพแทสเซียมหน่อยว่าสูงอยู่หรือเปล่าถ้าสูงอยู่อย่าเพิ่งเข้า isolate นะอาจต้อง dialyze ไปก่อนสักแป๊บหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเราค่อยเข้า isolate หลังจากนั้นก็ได้
ได้หรือทำคู่กันไปเลยทำเป็นอะไรแล้วก็ดึงไปพร้อมกันอาจจะดึงไปสักครึ่งชั่วโมงเพื่อ balance เนาะ balance ทำ hemo ไปด้วยแล้วก็ดึงอาจจะดึงเยอะแต่ก็ก็ต้องดูหลายๆอย่างเพราะว่าความเสี่ยงพวก electrolyte imbalance เนี่ยในการดึงเนี่ยมันอาจจะมีผล เนาะเราเราเราไม่รู้เพราะเราไม่สามารถรีบเจาะเลือดตอนเช้าเราต้องรีบเอาคนไข้เข้าเลยนะเพราะฉะนั้นให้ออกซิเจน on monitor ดูก็น่าจะดูดูได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ โอเค มีคำถาม
เคสต่อไปเป็นการทำ empty my bag เนอะที่ติดไว้เมื่อกี้เนอะกดด้าน dialysate เมนูนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำข้างล่าง empty my bag นะ เลื่อนลูกศรลง ทันอยู่เนาะแล้วกดบวกตรงนี้จาก no ให้เป็น yes แล้วกด confirm รอแป๊บหนึ่งตรงเนี้ยก็จะดูดน้ำออกก็จะ แห้ง น้ำก็จะแห้งไป
ทำ emptying ตรงนี้ด้วย
Dialysis เรา
จำเป็นปะ
ไปไป bag
มันบ่ายสามแล้วบ่ายสามโมงแล้ว โอเค ไม่คือเวลาตอนทำ emptying by bag จะทำ emptying อะไรไม่ได้เพราะใช้มันใช้ปั๊มตัวเดียวกัน ไม่ยอม แต่มันดูดลงมายัง โอเค ดูดหรือยัง ทำอยู่
อ่าเริ่มเหี่ยวแล้วเริ่มเหี่ยวแล้ว
โอเค
น้องเขาอยากรู้ว่าตอนแรกอะเราตั้งเป็น ยู เอฟ แล้วก็ ไอ โซ ก่อนใช่ไหมคะแบบไอเราจะดึง ไอ โซ ก่อน แล้วถ้าเราเราอยากจะ balance นะคะแบบว่า dialysate ไปด้วย isolate ไปด้วยหรือว่าจะสลับกันเรามีวิธีตั้งยังไงอะ
ใช่